สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พ่อบ้านเกมเมอร์ Channel ครับผม ก็แมตช์นี้จะเป็น Demotion Match ครั้งที่ 2 นะฮะ Demotion Match ครั้งที่ 2 ใน 3 ซึ่งครั้งแรกเนี่ยผมชนะไปแล้วแหละ ก็ยังใช้แผนเดิมอยู่จากคลิปที่แล้วนะฮะ โอเคครับ จะเป็นยังไงไปดูกันเลยแล้วกัน ช่วงนี้ขอบ่นหน่อย สายเปิดโหม่งลำบากจริงๆอะสายเปิดโหม่งนี่เล่นยากมาก แต่ว่าแมตช์ที่แล้วผมก็ได้จากลูกเปิดโหม่งทั้ง3ลูกเลย <laughs> แต่มันเล่นยากขึ้น มันยากจริงๆแหละ CDM ผมจะใช้เป็น เดรอสซี่แล้วกัน แล้วก็ผมจะถอดใครออกดีอะตัวนี้ออกก่อนแล้วกัน เพราะว่า CAM ผมจะใช้เป็นตอตตี้แล้วกัน เพราะว่ารุยคอสตาส่งบอลแปลกๆอ่ะผมส่งบอลแปลกๆจริงๆเฮ้ยกดผิดตอตตี้ไปอยู่ตรงเขาแล้วก็เอาเขาตรงนั้นฮะ แล้วก็เปลี่ยนกันอย่างนี้ โอเค มา เรียบร้อยแล้ว ไปเลยอ๋อ ทีมเรดดิ้ง สปอนเซอร์หลักเป็นคาราบาวเหรอครับ คนไทยนี่ก็ชอบอะไรอย่างเงี้ย เวลาที่แบบคนไทยด้วยกันไปเป็นสปอนเซอร์หรือไปซื้อหุ้นอะไรอย่างเงี้ย ก็จะใช้ทีม อย่างเลสเตอร์ซิตี้อะไรอย่างเงี้ย ไปครับหลุยส์ฟิโก้โยนเข้าไปครับ เรียบร้อยไหม โอ้โหปีเตอร์เขาทำไมโหม่งอย่างนั้น ผมลืมนะ แมตช์ที่แล้วเนี่ย แบ็คทั้งซ้ายทั้งขวาผมเนี่ย มันจะชอบหุบเข้ามากลางสนามนะ ผมก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกันไปครับ ไปครับ ไปครับหลุยส์ฟิโก้ไป อย่างนั้นฮะ ตักทีแล้วเสียเปรียบเลย เฮ้ยตัวอะไรอะหัวทองทอง หัวทองทองไม่รู้ชื่ออะไรไม่รู้ โดนไหมน่ะโอ้โหเรียบร้อยเลยฮะโซล่า เนี่ยตัวอะไรเนี่ยหัวทองทองเนี่ย ลาลาส เออเท่ดีเท่ดี มาโฟกัสที่เกมฮะไปโฟกัสอะไรกับตัวนักเตะไม่รู้ ไปครับ อ่ะ จ่ายบอลซะอย่างนี้ โยนยาวไปครับ ปีเตอร์เขาไม่ได้โมงอ่ะโอ้โหยืนอยู่ข้างหน้าแท้ๆท่านผู้ชม อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย พยายามวิ่งปิดไปครับวิ่งปิดไว้วิ่งปิดไว้โอเคฮะกาเลตเบลครับ โอ้โหแล้วทำไม ถึงกระชากมาอย่างนี้ แล้วก็เดี๋ยวจะโดนยิงอีกนะเนี่ย มอนแม่ก็ จะวิ่งแซงได้อยู่นะเมื่อกี้ โคลเซ่ บอลอยู่ที่ตอนนี้บอลอยู่ที่ลุยฟิโก้ฮะ โอ้โหโดนเตะ ไปครับตอตติ ซ้ายที่ลุยฟิโก้ครับ ควงสักหน่อยโอ้โหทำไมทำอย่างนี้ ลาลาสลาลาส อะไรเนี่ย โอ้โหแล้วโล่งอย่างนี้โดนอีกแล้วมั้ง อ้าว ลั่นครับบอดแม่เขาลั่นนะฮะเขามีบอดแม่เหมือนกันครับ ก็จบครึ่งแรกไปครับโดนนำอีกแล้วฮะพ่อบ้าน โซล่านี่เขาชื่ออะไรกาเซโนโซล่าเปล่า น่าจะอย่างนั้นนะ โอ้ยโอ้ยโดนโดนโดน โดนไหมเนี่ยโดนไหมเนี่ยบอลแม่บอลแม่เจอกับบอลแม่ฮะนี่ครับจ่ายไป อ้าวโล่งฮะโล่งก็วิ่งสิครับ <laughs> วิ่งไปเจอตออีก มา โอ้ยโล่งอีกแล้ว อ่ะ ค่อยๆจ่ายครับโอ้ยจ่ายค่อยเกิน โอ้โห ฟ้าวจานนั่นไง อะไร <laughs> คุณจะบอกว่าไม่ฟาวโอ้โหเตะตัดหลังกันขนาดนี้ อ้าว แล้วทำไมเขาไม่ยืนเอาบอลวะ เข้าบอลเข้าบอล เข้าบอลหน่อยเข้าบอลหน่อย เนี่ย เห็นไหมครับว่าแบ็กซ้ายขวาผมมันวิ่งหุบเข้ามาทำไมก็ไม่รู้ เนี่ยบอลแม่อีกตัวหนึ่ง หรือผมต้องขยับตำแหน่งมันออกไปเหรอ ไปครับจ่ายไปที่ลุยฟิโก้ แล้วทำไมฝากบอลกันอย่างนี้ เอา จังหวะนี้แหละ โยนมาเลย โอ้โหเมื่อกี้ผมจะเฟกช็อตนะแต่มันยิงไปเลยอะ เอาโมงคืนผู้รักษาประตูไป แล้วก็ขว้างบอลไปที่ตอตตี้ฮะจ่ายไปฮะบอลแม่ ลุยคอสตา ไม่ได้อะ เขาบังทางทางนู้นไว้แบบแน่นมาก เอา ตอตตี้เอาปีเตอร์เครา แน่นจริงๆครับทางนี้ ยิงไปเลยครับโอ้โหยังรับได้อีกเหรอ มาครับ ก็จะเตะมุมวิธีเดิมฮะลองดูมันจะได้ไหม แล้วก็เรียบร้อยครับผมเปิดโมงกงสุดๆเปิดมุมนะฮะเปิดมุมวิ่งไปไกลๆกันจะกังนำฮะในโอ้ มันไกลเกินครับภาพตัด มา โอ้โห โอ้โหเฮ้ยโอ้โหโอ้โหอย่า เกือบจริงๆครับลูกนี้ เกือบแพ้ กระตุกอีกเอา โอเคครับตัดบอลได้ ไปเลยไม่ยังไม่ไปฮะ ก็ ว่ากันที่ extra time อีกแล้วนะฮะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมลองเลื่อนไอ้ แบ็คขวาแบ็คซ้ายออกสักหน่อย มันวิ่งหุบเข้ามากันทำไม อ่ะ อย่างนี้หรือมันเป็นเพราะแท็กติกผมไม่ได้ปรับให้มันขยายออกเหรอ อ่ะลองดูสักหน่อยแล้วกันครับ ก็ต้องเลี้ยงเล่นๆไปก่อน ลุยฟิโก้ล้ำหน้าไหมไม่ล้ำฮะจังหวะนี้โยนเข้าไปครับ โยนเบาซะเหลือเกิน มาครับมาครับกลับมาครับ กลับมาครับนักเตะทีมผมอยู่ไหนหมด โอ้โห ไปฮะโอ้โหแล้วทำไมใจอย่างนี้ เอ้า เขาแค่แบบ กางขามาดักเองมั้ง ยืนบังๆไว้ครับกาเลตเบล กาเลตเบลคล่องกว่าครับต้องยืนไว้อ่ะ จะเลี้ยงไปไหนเนี่ย ผมชอบตัวนี้หัวส้มๆหัวทองทองส้มๆเท่ดิโอ้โห โดนจังหวะนี้ แม่ มัวแต่คุยครับเป็นอย่างนี้ตลอดเลย ดูหัวส้มๆแล้วมาเต้นอย่างนี้ <laughs> อ่ะ ไปครับจังหวะนี้รุยคอสตาต้องไปเปิดเองละ เปิดไม่ได้ก็วิ่งเข้ากลางครับโอ้โห ปลิวครับตอตตี้ผม ก็จบ Extra Time ครึ่งแรกไปนะครับโดนนำอีกแล้วฮะ สงสัยจะไม่รอดครับเกมนี้ มา นี่ผมชอบจริงๆนะ <laughs> เป็นเวอร์ริเจนเหรอ ใช่ไหมใช่ใช่จริงๆด้วยเป็นเวอร์ริเจนฮะ เพราะว่า ทรงผมเวอร์ริเจนจะเป็นแบบแปลกๆเยอะ อะไรนะอีกตัวหนึ่งฟอเรลาม่าครับหัวมาม่า อ่ะโอเคครับได้ทุ่ม 4114เนี่ยมันต้องค่อยๆต่อบอลนะท่านผู้ชม จะไปเล่นแบบใจร้อนไม่ได้อะผมก็ เนี่ย เสียบอลง่ายเหลือเกิน วิ่งก็ เดรอสซี่โอ้โหหมดเวลาแล้ว แพ้ไปนะครับ Demotion Match ครั้งที่2ก็เดี๋ยวยังไง เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ นี่ มันแปลกๆ เดี๋ยวผมไปหาวิธีทำให้แบ็คสองข้างผมมันไม่หุบเข้าข้างในกันแล้วกันเนาะ โอเคครับยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ครับไปแล้วครับสวัสดีครับ